เอ ซี ซี คือการที่เราใช้สินค้าอะโทมี่เงินบำนาญมรดกส่งต่อถึงลูก สวัสดีค่ะ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันอยู่ใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ของชัยชนะและความหวัง Crown Master ลีซึงฮีค่ะ ฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว ไวรัสโควิด สิบเก้า ก็จู่โจมเข้ามาโดยที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ทำให้ออกไปเจอใครไม่ได้ ศูนย์ก็ต้องปิด ฉันเลยมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ฉันก็เลยสร้างออนไลน์โปรแกรมนี้ขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือ เอ ซี ซี บี ซี ซี RCC นั่นเองค่ะ เอ ซี ซี กับ บี ซี ซี เป็นตัวย่อค่ะ เป็นตัวย่อของ Auto Consumer Class กับ Business Consumer Class ค่ะ เอ ซี ซี คือคลาสของผู้บริโภคที่ชาญฉลาดที่ได้ลองใช้สินค้าอะโทมี่และสามารถสั่งซื้อได้ด้วยตัวเอง บี ซี ซี ก็คือคลาสธุรกิจที่สอนให้ผู้บริโภคสามารถบอกข้อมูลในการบริโภคอย่างชาญฉลาด และได้ผลตอบแทนร่วมกันได้ เป้าหมายก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือด้วยการส่งต่อข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับบริษัทและสินค้า รวมถึงการทำให้ผู้บริโภคเข้าใจในผลตอบแทนที่จะได้จากการเปลี่ยนร้านค้า และการได้รับการแนะนำในการซื้อซ้ำด้วยตัวเอง เป้าหมายก็คือการทำให้ผู้บริโภคเข้าใจในธุรกิจจาก Auto Consumer พัฒนาเป็นนักธุรกิจในที่สุด ถ้าเราดูจากการบรรยาย เอ ซี ซี จะจัดอาทิตย์ที่ หนึ่ง และ สอง บี ซี ซี จะจัดในอาทิตย์ที่ สาม และ สี่ แล้วอาทิตย์สุดท้ายก็จะเป็นการบรรยายจบคลาสค่ะ เป็นเนื้อหาสั้นง่าย สนุก เป็นการสรุปให้ผู้บริโภคฟังค่ะ จะเป็นการบรรยายที่ค่อยๆ อัปเกรดผู้บริโภคไปทีละขั้น ทีละขั้นค่ะ อย่างแรกจะเป็นการบรรยายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ สิบห้า นาที เพราะเป็นสินค้าที่เราใช้เป็นประจำ สินค้าที่เราทา เราทาน เราใช้ทุกวัน เราจะทำเป็นวิดีโอหรือรูปสั้นๆ จะเป็นการบรรยายที่เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายค่ะ เอ ซี ซี หนึ่ง จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ ซี ซี สอง จะเป็นเครื่องสำอาง บี ซี ซี หนึ่ง จะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย บี ซี ซี สอง จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอาซามอลค่ะ หัวข้อที่สอง จะเป็นเรื่องระบบประมาณ ยี่สิบ นาที เป้าหมายของเราคือเมื่อจบการบรรยาย ห้า ครั้งนี้แล้ว อย่างน้อยคนกลุ่มนี้จะต้องเป็น Auto Consumer ที่สามารถสั่งซื้อสินค้าเองได้ เราก็จะอธิบายวิธีสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเองค่ะ เอ ซี ซี หนึ่ง นั้นจะเรียนการติดตั้งแอปสมัครสมาชิก และการสั่งซื้อด้วยตัวเอง เอ ซี ซี สอง จะเรียนการสั่งซื้อด้วยตัวเอง แล้วก็จะรู้ว่าสินค้าของเราดีและถูกกว่ามาร์ททั่วไป รวมถึงอธิบายว่าเราสามารถรับค่าตอบแทนได้ การเป็นผู้บริโภคก็เหมือนกับนักธุรกิจ บี ซี ซี หนึ่ง ก็จะอธิบายโครงสร้างการได้รับผลตอบแทน แล้วก็อธิบายเรื่องการสะสมแบบไม่มีที่สิ้นสุด ไม่จำกัดชั้นลึกให้เขาฟัง ส่วน บี ซี ซี สอง ระหว่างที่เราสั่งสินค้าด้วยตัวเอง ก็จะอธิบายวิธีใช้อาซามอลและความสำเร็จจากการทำงานร่วมกันค่ะ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นการบรรยายวิสัยทัศน์ค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จะเป็นเรื่องราวของผู้บรรยายที่เคยเป็นแค่ผู้บริโภคอะโทมี่เหมือนกัน ใช้แล้วประทับใจไปบอกต่อ สุดท้ายก็มาทำธุรกิจ แล้วเหตุผลที่เลือกอะโทมี่เพราะไม่มีความเสี่ยง แม้จะมีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มั่นใจกับอาชีพตัวเอง แล้วก็อยากจะเตรียมอนาคตด้วยแรงจูงใจนี้ค่ะ ก็เลยขยายธุรกิจไปเรื่อยๆ จนมาถึงจุดนี้ได้ เราจะเสนอวิสัยทัศน์แบบนี้ค่ะ แล้วอธิบายว่านี่ไม่ใช่งานที่ทำคนเดียว เพราะทำงานร่วมกันเลยสำเร็จ เพราะคลาสนี้เราจะต้องทำให้เหมาะกับผู้บริโภค หากเรานับว่าเขาเป็นนักธุรกิจ แล้วเนื้อหาไปเร็วเกินไป จะให้ผลตรงกันข้ามได้ค่ะ เราจะเสนอวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน ทำให้พวกเขาสงสัยอยากรู้เพิ่มเท่านั้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็น part แบ่งปันประสบการณ์ของคนธรรมดาธรรมดา ไม่มี connection การศึกษาไม่สูงอายุมาก ไม่ก็อายุน้อยไปเลย แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรมากมาย ก็สามารถสำเร็จได้ที่นี่ เสนอวิสัยทัศน์จากเรื่องราวของคนเหล่านั้น speech ของเราจะเป็นเนื้อหาถึงการมาทำฝันให้เป็นจริงด้วยกันกับอะโทมี่ค่ะ สุดท้ายการบรรยายจบคลาสประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ จะสรุปกระแสของยุคและพูดถึง Network Marketing เหตุผลที่ต้องศึกษาเกี่ยวกับอะโทมี่ทำไมอะโทมี่คือคำตอบ แล้วก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกอะโทมี่ speech จบคลาสประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เนื้อหาว่าคนอย่างฉันก็สามารถสำเร็จได้ที่อะโทมี่แล้วก็ไม่ได้สำเร็จแค่เราคนเดียว แต่สำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ การบริหารดูแลนั้น เราจะบรรยายทุกวันอังคาร สิบเอ็ด โมง และจะส่งลิงก์ YouTube ให้ค่ะ ผู้บริโภคก็จะสามารถดูได้ในเวลาและสถานที่ที่เขาสะดวกเลยค่ะ เราจะสร้างกลุ่มแชท แล้วก็จะเชิญคนที่เข้าร่วม เอ ซี ซี บี ซี ซี รวมถึงคนแนะนำและสปอนเซอร์เข้ามาในแชทนั้นค่ะ พวกเขาจะต้องถ่ายรูปตอนใช้สินค้า ทำงานและตอนฟังบรรยายอยู่ แล้วก็ส่งภาพยืนยันในกลุ่มแชทนั้นค่ะ อันนี้ไม่ใช่งานอดิเรกหรืองานกิจกรรม แต่นี่เป็นธุรกิจค่ะ เราจะต้องได้ผลที่ชัดเจนใช่ไหมคะ เราจะมีคนเรียนจบคลาสทุกสามเดือน ดังนั้นทุกคนทั้งหมดที่ทำ mission สำเร็จ แล้วในบรรดาคนเหล่านี้ผู้บริโภคชั้นเยี่ยมอย่างน้อยก็ทานเฮโมฮิม และใช้เครื่องสำอางอย่างสม่ำเสมอ คนที่สั่งซื้อด้วยตัวเอง คนที่แนะนำคนมา แล้วก็นักธุรกิจที่สามารถกลายเป็น Sales Master ได้จาก เอ ซี ซี บี ซี ซี และคนที่ไปเป็น Diamond ได้ เราจะต้องเช็คทุกเดือนเลยค่ะ เรามีกลยุทธ์ค่ะ เราจะเติมเต็มข้อด้อยของระบบออนไลน์ค่ะ ช่วงนี้จำนวนสมาชิกก็เริ่มลดน้อยลง เราจะทำให้การบรรยายมันง่ายและสนุกมากขึ้น ความรู้สึกถึงการทำงานจริงกับการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอาจจะลดน้อยลง เราต้องทำกิจกรรมด้วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีเติมเต็มข้อด้อยนี้ค่ะ ความประทับใจที่น้อยลงและการตัดสินใจที่ยากขึ้น เราก็จะอบรมซ้ำๆและดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อทดแทนตรงส่วนนี้ เวลาในการเจอนักธุรกิจแบบตัวต่อตัวก็น้อยลงทำให้คุยกันใกล้ชิดได้น้อยลง เราจะจัดโปรแกรมที่ทุกคนมีความสนใจร่วมกัน เราก็จะคุยกันอย่างใกล้ชิดขึ้นด้วยวิธีแทนค่ะ ส่วนปัญหาของการโฟกัสได้น้อยลง เราจะส่งข้อมูลที่สั้นและ Impact เพื่อทดแทนส่วนตรงนี้ แล้วก็ทำให้จุดแข็งของออนไลน์โดดเด่นขึ้นไปอีก เพราะเวลาและสถานที่มีไม่จำกัด เราก็จะสามารถจัดอบรมได้อย่างไม่จำกัด ใช้ประโยชน์จากจุดเด่นนี้อย่างเต็มที่เลย แม้จะฟังครั้งแรกไม่รู้เรื่องก็สามารถฟังซ้ำได้ไม่จำกัด สิ่งนี้เป็นไปได้ในออนไลน์ค่ะ แล้วเราก็สามารถจัดการอบรมให้เข้ากับ เอ ซี ซี บี ซี ซี ได้ อธิบายธุรกิจได้ง่าย และเสนอวิสัยทัศน์ได้เร็วอีกด้วยค่ะ นี่เป็นจุดเด่นที่ดีมากๆ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วย เมื่อก่อนเราต้องเดินทางไกลๆ เพื่อเสนอวิสัยทัศน์ให้ผู้บริโภค แต่ตอนนี้สามารถเสนอวิสัยทัศน์ได้ทาง YouTube ทำให้ประหยัดเงินและเวลาตรงนั้นมากๆเลยค่ะ ต่อไปขั้นที่สอง เดือนที่สองนั้น Rich Consumer Class อาร์ ซี ซี ค่ะ เป็นคอร์สผู้บริโภคที่จะกลายเป็นนักธุรกิจและเรียนรู้วิธีการเป็นคนรวยค่ะ เป้าหมายคือหลังจากปูพื้นฐานจากคอร์ส เอ ซี ซี บี ซี ซี แล้ว เราก็จะมาขายวิสัยทัศน์ให้ชัดเจนขึ้นในคอร์สนี้ค่ะ สร้างนักธุรกิจที่มีความพร้อมผ่าน mission ต่างๆ รวมถึงการค้นหานักธุรกิจที่มีความคิดและการทำงานแบบนักธุรกิจค่ะ การบรรยายมีสามแบบค่ะ อย่างแรกคือเรื่องระบบ ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างเครือข่ายสองข้างค่ะ แล้วก็การบรรยายว่า auto sale คืออะไร และต้องทำยังไงถึงจะเป็นได้ ข้อที่สองคือการบรรยายเส้นทางสู่ความสำเร็จ เนื้อหาเกี่ยวกับกระแสของยุคว่าตอนนี้เราจะต้องเตรียมอนาคตยังไง เหตุผลที่อะโทมี่คือคำตอบวิสัยทัศน์ของเรา แล้วก็การบรรยายว่าแต่ละคนสำเร็จกับอะโทมี่ยังไง อาทิตย์ที่สามจริงๆแล้วเป็นการบรรยายสรุปจบ เราจะเรียก อาร์ ซี ซี Day ค่ะ เราจะต้อนรับทุกคนที่ทำ mission สำเร็จ แล้วก็ฟัง speech ของผู้ทำสำเร็จกันค่ะ mission เราจะจัดกันตลอดหนึ่งเดือนค่ะ ข้อแรกคือจะต้องใช้สินค้าทุกๆวันค่ะ การใช้สินค้าเป็นเหมือนแก่นหลักของธุรกิจเราจึงสำคัญมากๆค่ะ เมื่อใช้สินค้าแล้วเกิดความประทับใจ มันอาจจะทำให้เราค้นพบพลังการทำงานที่ซ่อนอยู่ในตัวเราก็ได้ค่ะ แล้วจะทำให้เรามีความจริงใจและสามารถทำธุรกิจได้อย่างมุมานะ การใช้สินค้าคือ mission แรกค่ะ ใช้ทุกๆวัน ถ่ายรูปตัวเองใช้สินค้า พร้อมส่งรีวิวความประทับใจมาด้วย mission ที่สองคือการดู วี โอ ดี หลังจากดู วี โอ ดี ให้เขียนรีวิวจากการดูประมาณ หนึ่งถึงสอง บรรทัด แล้วส่งไปในแชทกลุ่มค่ะ mission ที่สามคือการแนะนำค่ะ สินค้าที่ใช้แล้วประทับใจตลอดหนึ่งเดือน เอาไปแนะนำให้กับคนอื่นแล้วส่ง feedback สินค้านี้มา ส่งในกลุ่มแชทพร้อมรูปถ่ายยืนยัน ถือว่าทำ mission สำเร็จค่ะ ในหนึ่งเดือนเราจะจัดประชุมซูมสามครั้ง ทุกวันพุธ สิบเอ็ด โมง ประชุมซูมกับคนกลุ่มนี้ เมื่อกลุ่มนี้คุ้นชินกับคอร์ส เอ ซี ซี บี ซี ซี แล้ว เราก็สามารถมาเจอกันผ่านหน้าจอได้อย่างธรรมชาติขึ้นค่ะ กลยุทธ์ของเราคือหลังจากจัด mission นี้หนึ่งเดือนแล้ว เราก็จะเชื่อมต่อกับ เอ พี ซี แล้วติดตามอย่างต่อเนื่อง พร้อมการ support จากสปอนเซอร์ สร้างเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ที่มีความพร้อมทางความคิดและการทำงาน ผลลัพธ์ที่ออกมานั้น มันดีกว่าที่เราคิดมากๆเลยค่ะ เวลาทำ mission ในกลุ่มแชทกัน นักธุรกิจปัจจุบันก็จะช่วยกันเชียร์และให้กำลังใจ ข้อความเชียร์ อีโมติคอน ส่งกันเต็มห้องเลยล่ะค่ะ ทำให้รู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น แต่ละคนสามารถสร้างตัวตนได้ แล้วก็เกิดเป็นแรงจูงใจมากๆ บรรยากาศในกลุ่มแชทก็สนุกสนาน เติม passion ให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นักธุรกิจปัจจุบันเมื่อดูคนกลุ่มนี้ทำกิจกรรม อาร์ ซี ซี แล้ว จะเริ่มรู้สึกสำนึกตัวเองค่ะ ส่วนนักธุรกิจที่บรรยายไม่ค่อยเก่ง การเตรียมการบรรยาย สิบถึงสิบห้า นาทีสั้นๆ จะทำให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้น เป็นโอกาสที่ดีในการทำให้การบรรยายธุรกิจของตัวเองสมบูรณ์ขึ้น แล้วนี่เราไม่ได้ทำคนเดียว แต่เราทำงานร่วมกับคนอื่น ทำให้แต่ละคนร่วมแรงร่วมใจกัน และมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการจุดไฟค่ะ เพราะคนใหม่ๆที่อยู่ด้านล่างสุดเข้ามาช่วยจุดไฟ คนใหม่ๆ New Face ทำให้คนทั้งองค์กรอยู่รอด มีชีวิตอีกครั้ง เกิดเป็นพลังทวีคูณค่ะ ตอนนี้เราจัด อาร์ ซี ซี รุ่นที่ เจ็ด อยู่ค่ะ ดูจากข้อมูลของรุ่นที่ หก แล้ว มีคนทำ mission สำเร็จทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนเลยค่ะ แล้วก็เกิด Auto Consumer เจ็ดสิบ คน เกิด Sales Master ยี่สิบห้า คน และ Diamond อีก สี่ คน ถ้าดูผลลัพธ์โดยรวมแล้วได้ผล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มีคนที่ขึ้นตำแหน่ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายแล้ว เอ ซี ซี บี ซี ซี อาร์ ซี ซี นี้เป็นการสร้าง Auto Consumer ที่เหมือนกับเรา สร้าง Key Man ที่จะช่วยเหลือเราและหา partner ที่จะไปเป็นเศรษฐีด้วยกัน ดังนั้นการทำให้ partner ของเราเป็น Auto Sales และทำให้ผู้สำเร็จ เอ ซี ซี บี ซี ซี อาร์ ซี ซี เป็น Auto Sales Master ก็คือเป้าหมายของเรา และเราก็กำลังทำมันอยู่ค่ะ ในวิกฤตที่ทุกคนยากลำบาก เพราะพวกเรามีความฝันและครอบครัวที่รัก ต่อให้เจอพายุเราก็ต้องฝ่าไปให้ได้ โปรแกรม เอ ซี ซี บี ซี ซี อาร์ ซี ซี ที่ฉันแนะนำในวันนี้ จะเป็นเหมือนลมฤดูใบไม้ผลิที่จะมาในท่ามกลางวิกฤต เป็นโอกาสที่ทำให้เราเดินหน้าอย่างมีพลัง หวังว่านี่จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ เอ ซี ซี คือการที่เราใช้สินค้าอะโทมี่ เงินบำนาญมรดกส่งต่อถึงลูก